สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ เปิดคลิปออกมาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อยู่สวนหมักเพชรพี่น้อง นี่หมักเพชรดอ อีกบ่โดนก็สิได้กินหมาก มื้อนี้ลงมาโหดสวนสวยเพิ่นพี่น้อง หลายหลายเบิ่งนี่ ลงมาโหดสวนซอยเพิ่นเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราบ่ได้ก้นมันพี่น้อง รู้สึกเมื่อย เมื่อยลอยกระตนกระโต เมื่อย เมื่อย อื้อ สิว่าแนวใด เมื่อยหั้นแหละ ก็เลยพักซะเนาะมื้อนี้ พักแล้วก็สิมาโหดซอยเพิ่นแล้วก็สิแล่นเมื่อบ้านพี่น้อง คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ คิดฮอดบ้านแล้ว คิดฮอดนางขาวนางสโนกับบ่าวน้อยแล้ว เบิ่งแหน่งามอะไรนี่ จะหน่อยมันหมากเนาะ เพิ่นปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดเลย ฮดนี่ก็สิหลายอันหาดอยู่ดอก เผื่อแล้ว ว้า เป็นไหหน้าหนึ่งเต็มเต็มเลย จิทางนั้นก็มีเนาะ ผู้คนละเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกกาบันหอดยามมันหมากมันเพิ่นก็เอาไปขายบ่ บางคนก็ขาย บางคนก็ไว้กินเอง ซื้อเขาก็แพงทางนี้ก็แมน สวนมะเขือ หดสวน ทางนั้นก็แมนเพิ่นเอารถไถมาไถเป็นคันคู ขอตัวไปหดก่อนพี่น้อง ป้าโต คือสิลายหาบเนาะ มันยังว่าทันใหญ่พี่น้องถ้ารอบัตรมันใหญ่นี่ป้าโตเพียง หัวเข่าเขียวงาม แล้ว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 พี่น้องรวมไปกะลายหาบเติบเนาะเพื่อสิแล้ว มักเพชรก็ประมาณ แปดเก้าแถวแถวละหาบสองหาบแถวละสองหาบปลายเนาะ แถวละสองหาบ กะเบิ่งสวนเพิ่นพี่น้อง กันแบ่บ่ให้แบ่เข้าเพราะว่าแบ่มันดื้อ ทั้งแบ่ทั้งงัวอ้ออ้ออยู่เดียวเลยค่ะ งัวกะอยากไปลอยกินมันมันที่เฮาไปกดมาแล้วก็พานพาดแล้วก็ไปตากหั้นเด้พี่น้องเห็นงูงัวเห็นสำเห็นพี่สังแหลนใส่ป้า เพิ่นว่าเบิดมือเบิดคืนกลางคืนก็จนบ่ได้หลับบ่ได้นอน งัวอลีหล่อบ่คืองัวบ้านเฮางัวบ้านเฮาตกค่อยแรงลงมาแหละ พากันไปไล่เอาเข้าคอกเข้าแรงอันนี้ฮื้อพี่น้องเอ้ย เขาบ่ไล่ ก็จะปล่อยเลยปล่อย แบบบ่วนบ่วายหั้นนะมีแต่ ช่วงโลกาดำนาพุ่นแหละเขาจึงไปเอาเนาะ มีแต่ช่วงโลกาดำนาแล้วเขาก็ไปหาลัดเอามาเข้าคอกเข้าแรง ช่วงแรงๆแบบนี้ค่ะปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยบ่วนบ่วายเลยนำงัวกะ กะแปลกมันบ่เสียเนาะบ่เสียขนาดงัวเถิกกะเขาก็บ่ได้วนนะเขาก็ปล่อยไปมันก็บ่เสีย มันติดตัวแม่กะ ก็คือเมื่อเฮือนเมื่อซานคือเก่าเนาะ คันมันเสียเขาก็คือสิไล่เอาแหละพี่น้องอันนี้มันบ่เสียแล้วเขาจึงบ่ไล่ เขาปล่อยไปเลยปล่อยให้มันไปหากินเลยนอน นอนตามป่าตามดอนเลยบ่คืองัวบ้านเฮาเนาะขับมาไปแม่อีนางไปอันไล่เอางัว มาเข้าข้อเข้าแรงเสียดายขี่มันได้ค่ะเอาไว้ลงไห้ลงนาเฮ็ดพุ่นโอ้ ก็เป็นเว้นเป็นกรรมอีกไปหาแต่ละมื้อปล่อยแบบนี้กะ สบายคือกันเนาะสบายแต่มันยากหมู่แหละตากมันกะ บ่ได้รับบ่ได้นอน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดีใจหลายเนาะสิเมื่อบ้านได้มื้อนี้ สิกลับบ้านเมื่อยามตอนแรงก็มาคือเก่าแหละพี่น้อง เมื่อยามอันสาวสโนกับบ่าวด่างแล้วก็ท้าวแบ้แล้วก็พ่อแม่คิดฮอดเนาะ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องเอ้ยจักสิไป ต่างบ้านต่างเมืองได้หรือบ่เนาะคันสมมุติว่าไปไทยก็ยันให้คิดฮอดบ้านอยู่คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่มาซำนี้ซื่อๆมาหาเงินซื่อๆก็ยังอัน อยากเมื่อเลยก็ สิมาจอบซื่อๆแหละพี่น้องยันแบ่บ่มายันอีพ่อตีมันตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อพี่น้องอยู่ทุ่งมื้อนี้ บ๊ายบาย เมื่อก่อน